ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะอาจารย์จัดไป 2 ครั้งและ EP ที่ 1097 แล้วก็ 1098 ครั้งนี้เป็น EP ที่ 1099 นะคะ ถือว่ามาสรุปกันแล้วกันนะคะเพราะว่าบอกว่าไม่ชัดเจนนะคะอาจารย์ก็เลยมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง ดูที่แผ่นกระดาษกันเลยนะคะที่อาจารย์ให้ความโดดเด่นเนี่ยคือ 7119 แล้วก็ 79 นะคะเรามาดูที่กระดานกันนะคะว่า 71 โดดเด่นเพราะว่าเป็นตรีโกณธาตุลมนะคะโดยที่ในเวลาประมาณ 15:45 น.เนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีตุลนะคะธาตุลม 71 โดยที่ดาวพระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้น 7117 จึงมีความโดดเด่นมากนะคะทีนี้เรามาดูว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนโชคลาภที่มีดาวพระเกศสถิตอยู่อาจารย์จึงให้ความสำคัญกับ 19 ด้วยและก็ 97 เนี่ยเขาเล็งกันอยู่นะคะ9779 นะคะชุดที่ 2 ก็คือ 58 แล้วก็ 36 นะคะดูชัดๆเลยนะคะเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ดาวพระราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคเล็งกับลัคนาและ 36 เนี่ยดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะในเรือนกัมมะจุดจอมฟ้ากุมกับดาวพระอังคารที่สถิตที่ราศีกรกฎกำหนดนัดเกณฑ์พิกัดธาตุน้ำทำรงฤทธิ์เพราะฉะนั้น 3663 โดดเด่นนะคะสุขปากหวานอังคารรับเอา ในจุดจอมฟ้าที่เหลืออีก 3 องค์ก็คือ 024 โดยมีดาวพระจันทร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดกุมกับดาวพระพุธและก็ดาวพระมฤตยู ในเรือนกระดุมพระการเงินนำหน้าดวงเมืองดวงโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงให้ความสำคัญกับ 20 40 และก็ 24 นะคะอาจารย์ให้ 3 แผ่นนี้นะคะ ดูดีๆนะคะ 40 02 24 36 58 และก็ 71 19 แล้วก็ 79 นะคะ เราจะดูอื่นๆไว้เนี่ยอาจารย์ก็จะให้ดูไปที่ดาวชุดตรีเทพนะคะ578 ก็คือ 57 87 และก็ 58 นะคะและก็ดาวชุดเพื่อนรักนะคะ 15 24 36 78 นะคะซ้ำกันอยู่ตรงเนี้ยค่ะก็ในวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ